เพิ่งคอชนนี่ล่ะ ให้ชนใส่เพิ่งอยู่บ่มาไกลกันแท้ใด
ไปสกุลบอก
โอ้ยอยู่ปุ้นละเมืองสกลนคร บ่แม่นมาใกล้ใด
เพิ่งรู้
เออ
มาอยู่น้ำ
มาครับมาคูณนี่แหละ
มาดำมาชกหรือมาหมานก็เลยไหม
ฮะ
ก็ว่าเลยแม่มาโชคหรือมาหมานมาไล่มาดีบ่ถาม
มาไล่มาดีบ่หรือมาอะไร
เออก็มาดีนั่นแหละมาโชคมาหมานละนี่
มา
อยู่ก็อยู่แล้วมาคูณแล้ว ให้อยู่กันอยู่นี่ล่ะ เออ
อยู่นี่แล้ว ต้องไปไหน
เออเอามาคูณมาค้ำมาคูณมาคันห้าสิ้นคืนแพรว่ามาตั้ง
อันไหนหลุดหรอวะ
เออในพุ่นละ
ก็เปิดประตูแล้วเราเปิดแล้วก็ใส่ในตัว
เปิดทางนี้ เปิดเลยครับ
เอานี่เอาเปิดแล้วก็ใส่แหละ
อ่ะ
แล้วค้างแหละ
อุ้ย
ไปหาลูก
เออเอา
ซื้อเบียร์อยู่บ่
เคยครับอยู่บ่ ย่านเคยครับ
ทุกคน
เคยครับอยู่
เดี๋ยวแนะนำให้ครับวิธีการใช้งาน